มานอน นาเดีย มานี่สิ เร็ว นาเดีย มา เอาขึ้นไปก็เต่า มีเต่าขึ้นไปดิ มีเต่าขึ้นไปเลย มีเต่านะ ลงมา เต่ากัดนะ มา เต่า มา เต่ากัดนะ เร็วๆ มานี่ ออกมาจากตู้เย็น อันนั้นอาหารแมว ของแมว ปิดเร็ว ปิด ปิด มาหาแม่มา มาโอ มาหาแม่ นาเดีย มาหาแม่มา มา ปิด ปิดตู้เย็น เร็ว ปิดตู้เย็นเลย ปิดตู้เย็นแล้วออกมา นาเดีย มาแม่เจาะให้ มาหาแม่ มา มามัม
มามัม